เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเอาตัวละครอย่าง Azzen'ka นะครับมาลง rank ในระดับกอเรียสครับผมเออซึ่งฝั่งเรามีลิกเตอร์อันดับสามสิบแปดนะผมมากับลิกเตอร์นะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนกันในเกมแต่แบบว่านานๆจะเล่นตรงกัน <laughs> ก็เลยอ่ะโอเคมาเล่นกับกอเรียสแต่ฝั่งตรงข้ามคือคิวเลนครับผมเป็นกอเรียสอันดับน่าจะอันดับเจ็ดหรือว่าแปดของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเกมนี้เนี่ยทำไมถึงเอา Azzen'ka มามีเหตุผลอยู่นะครับนั่นก็คือ Azzen'ka แก้ทางอิกนิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม กดกับใครเพื่อนเต้อ๋อเห็นป่ะกอเลียสเขารู้จักกันนะ คือส่วนใหญ่กอเลียสเนี่ยถ้าดูรายชื่อเนี่ยเหมือนกับจะเป็นแบบ semi semi-pro นะครับ
Are you lost, traveler?
ก็อันนี้แล้วกันพลังแฝงนะครับผมพลังแฝงสีเหลืองนะครับเอ้ยโยนไป คืออิกนิดเนี่ยต้องบอกนะครับว่าอิกนิดเดี๋ยวนี้มันเก่งนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างฮิตมากๆนะครับคือฝั่งตรงข้ามเขา pick แรกเป็นอิกนิดเลยนะ แล้วผมก็เลยเอา Azzen'ka มาแก้นะครับเพราะว่าอิกนิดเนี่ย มันแพ้ mage skill ไกลๆนะครับผมเอ้า โอ้โหมีอีโมจิแลบลิ้น เราอีโมจิงงไป <laughs> เอ็งฆ่าได้ยังไงวะนั่นอ่ะ เอาว่ะอิกนิดมา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นฮีโร่แบบแนวแนวโถมเข้ามานะครับอย่างเช่น
Just a wraith upon the sand.
Wonder Woman เลียวมะคิวเลนใช่ป่ะซึ่งแนวโถมเนี่ย Azzen'ka เอาอยู่นะเพื่อนๆพูดตรงๆเลยคือ ulti ผลักได้แช่แข็งได้ซีซีกวนตีนอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือมันมีมันมีเหตุผลของมันนะครับว่าทำไมถึงเอา Azzen'ka มาแมตช์นี้นะ มาดูแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์ ลิกเตอร์จะเวทจะเวทแดงฝั่งตรงข้ามนะครับ
Water is much sweeter
โยนไป
in the desert.
โยนไปเออยกไปเลยเราเอารองเท้าลด cooldown ดีกว่า อืม มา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 มันยังไม่ได้แดงนะมันยังไม่ได้แดง อยู่กันคู่แบบนี้ก็ชิ่งรัวๆที่ครับผมยกไปหนึ่งทีเออเอาดิก็เลือกอันดับแปดเหรอ <laughs> ไม่รู้เจ็ดหรือแปดผมจำไม่ได้แต่คือ ก่อนก่อนจะไปเล่นผมก็ดูอยู่ไงว่ากอเลียสเขากี่ดาวแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ชื่อมันจำชื่อมันจำง่ายอยู่แหละชื่อเขาอะ ไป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  เรายกดักหน้าเอาเลือกเลือกทางตายครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> ยกดักหน้านะครับผมว่าจะโดนไซฆ่าหรือว่าจะโดนฮายาเตะปาดาวกระจายให้เลือก <laughs> เขาเลือกให้ฮายาเตะฆ่านะครับผม แต่เอาจริงๆผมว่าถ้าเลือกได้น่าจะให้ Azzen'ka ฆ่านะเว้ยเพราะว่า Azzen'ka มันก็เป็นฮีโร่ที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะเกิดไปก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าฮายาเตะเกิดนะครับผม
The weak wither under the desert sun.
มาชิง อิกนิด ได้ข่าวว่าฮอตฮิตโดนไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดไปเลย เอาสวยจัดก็ยกพาลอยฟ้าสองคนลงชิงกันไปเอาติดฮายาเตะเก็บงานหน่อยเร็ว เรียบร้อยโอ้โห โยนหินไป โยนไกลนะแล้วเราก็ยกไปหนึ่งที นี่ไงเหตุผลว่าทำไมถึงเอา Azzen'ka มานะครับเกมนี้ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผม มาเดี๋ยวเราเคลียร์บนสวยครับได้คิวเลนว่ะ เอาแล้วเขาเล่นไม่ค่อยออกโจมตีโจมตี วางบ่อทรายเอาหลบทรายแล้วก็ ulti ไปเลยครับผมเอาให้เลือกวิธีตายครับ <laughs> จะเลือกทางไหน จะเลือกหลบจะเลือกหลบบ่อทรายหรือว่าจะเลือกหลบ ulti เลือกเอา โยนไปครับผม เห็นป่ะว่าอีกนิดมันเล่นยากนะ สังเกตดีๆคือ mage ฝั่งตรงข้ามเล่นยากมากนะครับเพราะว่า Azzen'ka skill ไกลกว่าเยอะนะครับผม ไปไปไป
Sky
เราได้แหวน regen mana มาแล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมเดินตามลิกเตอร์ดีกว่าว่ะ รอลิกเตอร์มารอลิกเตอร์มาเปิดยากให้หน่อย ให้กอเลียสนำให้กอเลียสนำ <laughs> กอเลียสนำไปเลยกอเลียสเออนั่นแหละ
Just a wraith upon the
อ่า ด้านบนโผล่ว่ะ โผล่สามโผล่สามสปินสปินเฮ้ยโผล่สี่ว่ะมีคิวเลนด้วย จกมันเลยเออลูกบอลชิง ulti เดาติดหินไปดีครับ ชิงไปลูกเออนั่นแหละ เมื่อกี้อีกนิดกับ ลาวิวนี่เจ็บหนักอยู่นะผมว่าโดน ulti เราไปนานพอสมควรนะครับ ได้ไหม โยนหินถามทาง คือในผมว่าในแบบพวกดาวเยอะๆอย่างเงี้ยเขาเดินเกมกันละเอียดนะละเอียด
Water is much sweeter
พอสมควรอะ เนี่ยลิกเตอร์เดี๋ยวจะเวทบูแน่เลย
in the desert heat.
ลิกเตอร์กำลังเก็บดาบน้ำลิกเตอร์จะเข้าอย่างเข้าแล้ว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 ไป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  แล้วก็ออกมาพลิ้วจิปิง พลิ้วพลิ้ว โอเคมาครับ
Life
อื
is all just a mirage.
ม คิวเลนอยู่ด้านล่างนะครับผมถ้าอ่านดูดูแบบดีๆคิวเลนอยู่ด้านล่างเดี๋ยววันเดอร์มันต้องเดินมากับอีกนิดว่ะ มันต้องเดินมาด้านบนวันเดอร์กับอีกนิดอ่ะเห็นป่ะลิกเตอร์ดักเห็นป่ะ เราทำ wave creep เดี๋ยวเราเล่นบนได้นะครับ เล่นไหม เล่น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  ยกไปครับผมชิ่งกันไปนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยโดนเราผลักไปดิครับ แม่เสียดายเมื่อกี้ลิกเตอร์ไม่ได้มานะครับโอ้ยมาดักคิวเลน ยังรอดอยู่ว่ะคิวเลนยังรอดอยู่อีกนิดอืมสวย โอเค เดี๋ยวเราชิงได้เราชิงได้เราชิงกลางได้ชิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บยกสาม เข้าเลยอ่ะเออนั่นแหละต้องแบบนั้น นี่ไงเห็นป่ะ คือเราไม่ได้ฆ่าหรอกนะเกมนี้ดูทรงละ <laughs> เราแค่ได้แบบว่าทำ ซี ซี ให้ทีมนะครับ โอ เคดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะ
Just a wraith upon the sand.
โดนปิดโดนปิด โดนปิดป่าตัวเองนะ มาเดี๋ยวผมจะไปทำ wave บน ดัน wave บนแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ป้อมกลางมาแล้วนะครับผม
Quicksand.
ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ช่วยเราตีป้อมหน่อยลิกเตอร์
Water is much sweeter in the desert heat.
โอเคมันอยู่ด้านล่าง เรือม้าตายครับผมสวยเอาว่ะ เฮ้ย Azzen'ka ใน rank Glorious ก็โหดอยู่นะ <laughs> แต่ตัวมันต้องได้นะครับเพื่อนๆคือเวลาเราพลิกตัวเนี่ย ก็ พลิกตัวที่แบบว่าเหมาะสมนะครับ
The weak wither under the desert sun.
คือถ้าสมมติว่าผมเจอนาคอสฝั่งตรงข้ามเงี้ยผมก็จะไม่ pick Azzen'ka มานะครับเพราะว่าเล่นไม่ได้นะครับผม หรือว่าเจอเพนอย่างเงี้ย Azzen'ka ก็เล่นไม่ได้นะครับ คือแนะนำว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ อืมด้านล่างมันมาไหมมันมาไหมมันไม่มามันอยู่บนสอง โอเค
Life is all
อยู่บนสี่ตัวเลยนั่นน่ะ อ้าวเรียวมาตัวเดียวเล่นไหมเพื่อน ยังยังยังไม่เล่นเอาวันเดอร์มา มันมีหวานในป่านะครับ ตรงกลาง เนี่ยค่อนข้างเดินเกมแบบว่า ดีนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเดินเกมดีนะครับ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วอันตีมันหนีก่อนว่ะชิงไปลูก ได้ไหมได้ไหมวูคอง วูคองได้ไหม โอ้โหแล้วปลามันไม่ตายอีก
Just a wraith upon the sand.
แสดงว่าไม่มี creep ให้ให้ให้ลูกบอลชิงนะครับเมื่อกี้ถ้าลูกบอลชิง creep สักตัวนี้ผมว่าวันเดอร์ตายนะ ยกไปสองชิง โอ้โหดู damage ของเรา <laughs> ครึ่งหลอดเอาดิ โอเคดูเหมือนว่าลิกนี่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 ลิกเตอร์เอ้ยโอ้โหอีกนี้มันจะเอาเราว่ะ
Sky high.
ผมเดินตัดไม่ได้นะครับเมื่อกี้ เล่นล่างได้เล่นล่างได้ เนี่ยฆ่ากันน้อยนะเห็นป่ะเพราะว่าเขาฝั่งตรงข้ามเขาก็เดินเดิน safe นะครับ เอาอีกนิดไหมเพื่อน
Watch your step.
โอ้โหด้วงไม่ให้บูเราเลย มันจะเอา Dark Slayer ว่ะทีมเรา ได้นะครับเอา Dark Slayer ก่อนก็ได้นะครับ อืม บ้านบนสามล่างหนึ่ง คองน่าจะได้นะครับ สวย แต่ลิงเราตายนะครับผม ลิกเตอร์ไปตัด wave ตรงกลาง โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยลิกเตอร์ มามาขอจ่ายลูกบอลหน่อย ไม่รู้ชิงกันไปกี่ต่อนั่นน่ะ <laughs> โอเคดันล่างได้นะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็เดิน safe นะคือเขาก็เดินแบบ คือเขาก็เดิน safe มากๆอ่ะ ปล่อยมังกรบนนะครับแต่เราเล่นล่างได้นะเอาเอาลาวิวลาวิวเราโดนบ่อทรายดักหน้าเอาแล้วไงเจ็บเจ็บ เจ็บนั่นน่ะ โยนไปในบ่อทราย <laughs> อีกนิดแม่งสู้ไม่ได้จริงๆอะ Azzen'ka นั่นต้องบอกจริงนะครับ คือถ้าเจออีกนิดฝั่งตรงข้ามนี่เลือก Azzen'ka มาก็ไหวนะครับผม skill มันไกลกว่ามากนะครับ อืม มังกรอยู่ wave บนนะครับ ไฮอาเตะกับลิกเตอร์ อยู่ล่างเหรอ ผมไปบนดีกว่าวะคือด้านบนมันต้องมีตัวซีซีช่วยอะแต่ไฮอาเตะกับลิกเตอร์มาเอาตัวรอดได้นะครับ เราไปมังกรดีกว่า ยกไปหนึ่งทีเอาดิ กระทืบไปแล้วเราปล่อยนี่ไง ulti ไปครับชิงเอา บอไซ วันเดอร์ตายครับผม เป็นยังไงวันเดอร์ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โหไม่รอกันเลยเพื่อนๆเออไปครับผม โอ้โหลิงเข้าไปในบ่อ จบเกมครับผม จบโอ้โห โอ้ถือว่ารวดเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปดูดีกว่าว่าคิวเลนนี่เขาเป็นกอเลียสจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ากอเลียสแน่ๆนะครับ เพราะว่า คุ้นชื่ออยู่ โอ้โหเอ้ผมทำผมได้ที่อะไหรอ่ะ
This will not go unpunished.
ผมได้ที่สาม แต่เราทำ damage ไปยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่มีแค่ตัดเลือดกับเดเดม <laughs> โอ้โหก็ ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่อีกนิดไม่ใช่ คิวเลนกอเลียสโอ้โห win rate แปดสิบสาม เยอะมากนะครับ win rate สูงมากเลย แปดสิบกว่านี่สูงมากๆนะครับ อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเห็นไหม Azzen'ka ก็เล่นได้ใน rank Glorious นะครับผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย